สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้รายงานสดจากคลอง22นะครับก็จะพามาดูแปลง B3 นะครับพื้นที่ขนาด1ไร่400ตารางวาเป๊ะเลยนะครับพอเหมาะพอดีเลยครับ ก็B3 นะครับข้อดีของ B3 คือ 1 อยู่ใกล้ถนนนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นถนนลาดยางติดกับคลอง22นะครับก็ไฟฟ้าประปาอยู่ไม่ไกลนะครับถือว่าสะดวกสบายแล้วก็แปลงนี้อยู่ใกล้เดินทางเข้าออกง่ายนะครับขับรถจากลาดยางลงมาถึงที่แปลงเลย พื้นที่1ไร่หน้ากว้าง40ลึกลงไปด้านหลัง40เมตรนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับแล้วก็แปลงนี้ครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีคูลำรางอยู่หน้าแปลงนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ของถนนนะครับแต่เป็นลำรางนะครับขอบเขตของเราจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับแต่ด้านหน้าจะเป็นคูลำรางซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวนาก็จะสูบน้ำจากคลอง22ผ่านน้ำเข้ามานะครับก็จะวิ่งผ่านร่องไปสุดนู่นเลยนะครับสุดอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับฝั่งทางด้านนู้นเลยครับ ข้อดีของโซน E นะครับก็จะมีร่องน้ำเป็นลำรางแบบนี้ยาวไปตลอดเลยนะครับความกว้างของถนนอยู่ที่8เมตรครับแล้วก็มีลำรางด้านหน้าครับท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้ก็สามารถใช้น้ำจากด้านหน้าทางนี้เข้าไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับหรือท่านใดที่ชอบขุดสระน้ำก็สามารถใช้น้ำจากที่นี่ไปพักไว้ในสระได้ครับก็ทำให้น้ำไม่เน่าไม่เสียนะครับแล้วก็มีสระน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลาปลูกบัวครับพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็อยู่ใกล้ครับที่เราเห็นนี่นะครับก็เป็นบ้านคนนะครับอยู่ในเขตชุมชนไม่เปลี่ยวท่านใดที่ทำสวนเกษตรคนเดียวท่านผู้หญิงนะครับที่เป็นสวนเกษตรคนเดียวก็ ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ใกล้นะครับที่ตรงนี้ครับ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็อากาศดีครับที่นี่ครับ โอโซนดีผมพามาดูนะครับนี่คือในส่วนของถนนนะครับถนนก็จะเป็นถนนกว้างนะครับ8เมตรนะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแบบนี้ครับก็ยาวไปตลอดเลยนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับท่านใดสนใจนะครับมี B2 B3 2แปลงนะครับติดกันท่านใดอยากจะมีเพื่อนบ้านก็ชวนกันมา2คนซื้อคนละแปลงได้นะครับได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับท่านใดที่สนใจโทรหาเอกได้เลยนะครับ 0881451155 ครับแปลงนี้มีจำนวนจำกัดจริงๆครับรีบโทรมาด่วนนะครับสวัสดีครับ